สำหรับใครนะคะที่มาอยู่ที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ มีทั้งร้านอาหารคาเฟ่ยิมนะคะ แล้วก็มีสวนให้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ใครที่ชอบความเป็นธรรมชาตินะคะ เขียวชอุ่มนะคะ ก็แนะนำค่ะ JIC Main Campus ค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะคิมก็ยืนอยู่ที่บาเกียว JIC นะคะ หรือ JIC บาเกียวค่ะทุกคนที่นี่นะคะเป็น Main Campus นะคะ แล้ววันนี้คิมจะพาทุกคนไปดูนะคะว่า Main Campus มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้าง แล้วก็อ๋อหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แต่บอกก่อนนะคะว่าวันนี้จะไม่มีภาพห้อง accommodation นะคะ หรือ dormitory ให้ทุกคนได้ดูเนาะเนื่องจากว่าที่นี่ fully booked ไปแล้วนะคะ หลังจากที่เราเดินลงมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ West Garden ค่ะ เป็นพื้นที่ที่ทางโรงเรียนนะคะ จัดไว้ให้สำหรับนักเรียนมาทำกิจกรรม outdoor กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้บาร์บีคิวนะคะ พิซซ่า หรือแม้แต่เออเขาเรียกว่าอะไร ทานขนมทานน้ำนะคะ ก็มาตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ cafeteria ค่ะ นักเรียนทุกคนก็สามารถมาใช้ได้นะคะ แล้วก็จะถูกจำกัดนะคะ เอาไว้ให้นักเรียนใช้ค่ะ ชั้นสองตรงนี้นะคะในอนาคตนะคะทาง JIC จะปรับให้เป็นเอ่อ ไอ เอล Lounge นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถมา consultation นะคะ มานั่งอ่านหนังสือหรือมาพูดคุยมานั่งเรียนได้นะคะ ที่ชั้นสองนี้เช่นกันค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่บริเวณ cafeteria ของ JIC ค่ะทุกคน มีความน่ารักนะคะ เพราะว่าเมืองบาเกียวเป็นเมืองดอกไม้นะคะ นี่ก็จะมีดอกไม้วางนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ นักเรียนสามารถที่จะออเดอร์ขนมน้ำต่างๆนะคะ ได้ตรงนี้เลยนะคะ มีราคาบอกชัดเจน แล้วก็สามารถเป็นพื้นที่ที่เอาไว้นั่งอ่านหนังสือได้นะคะ และในโซนชั้นสองก็จะมี ไอ เอล Lounge นะคะ ซึ่งก็จะมีวิชา consultation นะคะ ก็คือสามารถที่จะมาติดต่อเพื่อ consult เพื่อพูดคุยเพื่อวางแผนการเรียน ไอ เอล ได้นะคะ ที่ชั้นสองนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีป้ายมาติดอะไรแบบนี้ค่ะ ให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็โซนชั้นสองนักเรียนก็สามารถที่จะมาอ่านหนังสือได้เลยเช่นกันค่ะ ฝั่งตรงข้าม cafeteria จะเป็นในโซนของออฟฟิศค่ะทุกคน ซึ่งหากน้องๆทุกคนนะคะ มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องหอพักเรื่องของใช้ต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาที่ออฟฟิศนี้เพื่อพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของทาง JIC ได้ค่ะ ถึงแม้ว่า JIC จะยังไม่มีไทย manager นะคะ แต่ว่า manager ชาติอื่นๆก็ยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือนักเรียนไทยเช่นกันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างแรกนะคะของห้องเรียนแบบตัวต่อตัวที่ JIC นะคะ ก็จะมีบอร์ดนะคะให้ teacher ไว้เขียนนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะนะคะกับเก้าอี้ไว้ให้นักเรียนนั่งนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเนาะเนื่องจากว่าเออไม่มีคนเรียนนะคะวันนี้ แล้วก็จะมีหนังสือเรียนให้หนังสือเรียนของ JIC ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่างๆ ห้องอื่นๆกันเลยค่ะ และส่วนด้านหลังของคิมตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องพักนะคะแบบสี่เตียงนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะก็จะเป็นในส่วนของเอ่อที่พักผ่อนหย่อนใจอีกเช่นกันค่ะ และบริเวณนี้ที่ครีมยืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเอาไว้ตีแบดนะคะ ทุกคนใครมาเรียนที่ Main Campus ของ JIC นะคะ ก็สามารถพกไม้แบดมาได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะแบบเออตีแบดตรงนี้ได้นะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณครัวที่นักเรียนสามารถที่จะมาทำอาหารประกอบอาหารตรงนี้ได้นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยไม่ว่าจะเป็นไมโครเวฟเตาความร้อนนะคะ แล้วก็จะมีกระทะต่างๆหม้อนะคะ มีกระติกน้ำร้อนนะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะ มีตู้เย็นค่ะ โดยภายในนะคะก็ มีส่วนที่สามารถที่จะ cooking ได้เลยนะคะ มีของใช้ให้ครบนะคะ มีจานชามช้อน ถือว่าครบครันมาก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำแล้วห้ามลืมทำนะคะ ก็คือถ้าเราทำอาหาร เราก็ต้องรู้จักล้างจานด้วยนะคะทุกคน ที่ Main Campus นี้ครบจริงๆค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของบริเวณยิมนะคะของ Main Campus ค่ะทุกคน ซึ่งก็จะเป็นยิมเล็กๆนะคะ ให้ทุกคนได้มีโอกาสมาออกกำลังกายที่นี่กันนะคะ สำหรับใครนะคะที่มาอยู่ที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ มีทั้งร้านอาหารคาเฟ่ยิมนะคะ แล้วก็มีสวนให้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ใครที่ชอบความเอ่อเป็นธรรมชาตินะคะ เขียวชอุ่มนะคะ ก็แนะนำค่ะ JIC Main Campus ค่ะ ภายในห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องเรียนแบบกลุ่มนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปนะคะ แล้วแต่ว่า กลุ่มนั้นนะคะ เป็นกลุ่มเล็กหรือกลุ่มใหญ่นะคะ และภายในก็จะมีโต๊ะมีเก้าอี้ให้ครบเลยค่ะ มีไวท์บอร์ดนะคะ แล้วก็จะมีตู้เก็บของ ก็จะมีการ decoration เอ่อเป็น quote ต่างๆนะคะ ที่นักเรียนก็สามารถที่จะมาอ่านนะคะทำความเข้าใจในการใช้ภาษาอังกฤษได้ที่ห้องนี้เลยเช่นกันค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ JIC Main Campus ค่ะทุกคน